รีวิวทำบุญวันเกิดแบบปังๆ เลี้ยงอาหารผู้ถือศีล เมื่อวัตถุบริสุทธิ์ ผู้ให้บริสุทธิ์ ผู้รับบริสุทธิ์ บุญนี้ย่อมมีอานิสงส์มาก สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มีแต่ผู้คนเวียนมารักษาศีล หลายคนสงสัยมาปฏิบัติธรรมแต่ไม่เก็บเงิน แล้วได้เงินมาจากไหน ตอบตามตรงก็คือ พระสงฆ์แม่ชีท่านไม่มีรายได้ และท่านก็หมุนเงินเดือนชนเดือนเช่นกัน ฉะนั้นเงินก็จะได้จากผู้ที่มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพนี่แหละครับ บุญเลี้ยงอาหารแบ่งเป็นสองแบบ คือมื้อเช้า มื้อเพล เลือกมื้อไหนก็ได้ครับ ความพิเศษก็คือทุกคนจะเอ่ยชื่อ และอวยพรเราก่อนรับประทานอาหาร
ปราศจากโรคภัย
เหมือนมีคนถือศีลหมู่ใหญ่ ร่วมเป็นพยานความดีให้เรา พูดแล้วก็ขนลุกนะครับ ติดต่อร่วมบุญเป็นเจ้าภาพที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ